มาใหม่มาใหม่
แม่เกือบหงายท้อง
แบบไหนท้องนะ CBR650R ฟรีดาวทุกคันมาใหม่มี ดำเงา
แดง
สีแดง
หรือจะเป็นแบบว่าแข้งตัวใหม่ก็มีนะ ชอบแบบไหนมาจัดกันไปเอาใจวัยรุ่น
ออกรถ0 บาทไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใช่ปะ
นี่ ไม่มีพี่มาซื้อรถที่บรีสไบค์ช็อปถ้าป้ายขึ้นว่าฟรีดาวน์
ฟรีดาว
ลูกค้าเครดิตดีจัดไปเลย
แล้วที่สำคัญก็ไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือเราฟรีค่าจ่ายไฟแนนซ์ 15,000 บาทไม่ต้องเสียฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าเอกสารไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีและที่สำคัญเพิ่มเติม จะอยู่ที่ไหนขอให้อยู่ในประเทศไทยผมจัดส่งให้ฟรี
ส่งให้ฟรีอีกและที่สำคัญแล้วก็ค่างวดอยู่ 5,000 กว่าเอง
เนี่ยอย่างคันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ไหนซูมให้ดูหน่อยเนี่ย
ฟรีดาวค่างวดอยู่
สอง
5,100
ค่างวด 5,100 ก็เงินเดือนประมาณ14,000 15,000เนี่ยถือว่าเครดิตดีแล้ว
ซื้อได้
ซื้อได้และซื้อคนเดียวนะถ้าอายุ22 ปีขึ้นไป